อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข่าววันนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ คดีคุณสามารถกับคุณแม่คุณสามารถ ที่โดนหมายจับไปแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่า ได้รับการประกันตัวในส่วนของคุณแม่ นะครับก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้รับการประกันตัวนะครับนะคุณแม่ได้รับการประกันตัวไปแล้ว ส่วนคุณสามารถยังไม่ได้รับการประกันตัวก็ว่ากันไป นะครับ คือการที่ศาลจะสั่งให้ประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่เนี่ยเป็นดุลพินิจของศาล นะครับนะเป็นดุลพินิจของศาลนะครับ ศาลท่านก็ต้องดูแล้วว่าปล่อยไปแล้วมันจะมีปัญหาไหม จะหลบหนีไหมหรืออะไรต่างๆอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา หลายคนก็ถามว่า ศาลมีหลักเกณฑ์ยังไงในการที่จะนะครับ ในการที่จะปล่อยตัวนะครับเราไปดูตั้งแต่ วิอาญาประมาณมาตรา108 109นะครับเดี๋ยวพี่เดก็จะหาให้นะ มาตรา106เนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับ นะครับ จำเลยหรือผู้ต้องหาย่อมได้รับการปล่อยตัว คนที่จะไปประกันตัวได้ก็คือผู้ที่มีประโยชน์เกี่ยวข้องอาจจะเป็นนายจ้างลูกจ้างผัวเมียคนในครอบครัวได้หมด นะใครที่มีประโยชน์เกี่ยวข้องนะครับได้หมดนะฮะนะครับนะหลักการก็คือควรได้รับการปล่อยตัว ควรได้รับการปล่อยตัวอย่างรวดเร็ว นะครับอยู่ในมาตรา107นะ มาตรา108ในการที่ศาลจะปล่อยตัวเนี่ยครับหรือให้ประกันเนี่ยศาลได้ต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง1ความหนักเบาแห่งข้อหา นะครับ2หลักฐานที่ปรากฏมัดแน่นไหม พฤติการต่างๆร้ายแรงไหม ข้อต่อไปก็คือผู้ร้องขอประกันหรือหลักประกันน่าเชื่อถือไหม ข้อต่อไปจะหลบหนีไหม ปล่อยตัวไปแล้วจะไปทำอันตรายข่มขู่พยานไหม นะครับนี่ก็ พนักงานสอบสวนอัยการโจทก์ผู้เสียหายมีใครคัดค้านไหมเพราะฉะนั้นก็มี7ข้อ ในการที่ศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ นะครับนะเข้าใจนะในการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย กฎหมายใหม่ได้แก้แล้วก็ อาจจะกำหนดเงื่อนไขหรือใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับที่กำไลข้อเท้านี่ก็ได้นะครับก็มีการแก้ไขกันในปี 2558 แล้ว นะครับ นะฮะ ในกรณีที่ศาลจะไม่ให้ปล่อยตัวหรือไม่ให้ประกันเนี่ยมาตรา 108/1 บอกว่าเกรงว่าจะหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐานข่มขู่พยานนะครับหลักประกันไม่น่าเชื่อถือเป็นอุปสรรคในการสอบสวนนะครับ อันนี้ในกรณีศาลสั่งไม่ปล่อยตัวเนี่ยต้องแสดงเหตุผล แล้วก็ ทางตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยก็มีสิทธิ์ที่จะ อุทธรณ์ได้ต่อศาลอุทธรณ์จะอุทธรณ์กี่ครั้งก็ได้นะครับ นะครับเป็นไปตามมาตรา119ทวิ นะครับนะครับ นะมีไม่ตัดสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องให้ปล่อยตัวชั่วคราวใหม่ อุทธรณ์แล้วยกก็ยื่นใหม่ยื่นใหม่ยื่นใหม่บางคดีนะครับ ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยยื่นประกันตัวเป็นร้อยๆครั้งยังมีเลยครับ ยื่นได้ทุกวันนะครับ อย่างเนี้ยเมียเพื่อนผมเนี่ยผมเล่าให้ฟัง ศาลไม่ให้ประกันตัวคดีพวกฟอกเงินบัญชีม้าเนี่ยคดีพวกนี้มันร้ายแรงก็ยื่นอยู่นั่นแหละ อาทิตย์นึงยื่นครั้งไม่ได้บางที 2-3 วันยื่นทีก็ได้เพราะอยู่ในคุกมันเครียดไง ก็เลยจะอยากยื่นไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ศาลไม่ให้ประกันตัวเราสามารถยื่นกันได้ทุกวันเลย นะครับนะครับยื่นแล้วยื่นอีกไม่ได้ก็ยื่นอะไรต่างๆยื่นได้ทุกวัน นะครับเข้าใจนะฮะ นะครับนะว่ากันไป นะครับนี่ก็คือ ข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องประกันตัวเป็นไงได้ประโยชน์ไหมครับถ้าใครเห็นว่าสิ่งที่พี่เดเนี่ยเข้ามาจัดรายการและได้ประโยชน์เนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และช่วยกันแสดงความคิดเห็นพิมพ์ด้วย นะครับเรื่องต่อไปครับเรื่องน่าสนใจครับ โลกออนไลน์ทำไมด่าคนอื่นจนเกินเลยครับคือมันเป็นวิธีคิดของคนในโลกออนไลน์ก็คิดว่าใช้ account ปลอมด่าคนแล้วไม่ต้องติดคุกติดตารางก็ด่าทอคนอื่นจนเกินจริงก็เยอะครับนี่มีคนพูดนะ นะครับได้ความรู้นะครับขอบคุณครับได้ประโยชน์กับประชาชนครับอันนี้ก็เป็นเรื่องกฎหมายวิธีวินาความอาญา นะ มีคนถามว่าคดีฟอกเงินร้ายแรงไหมร้ายแรงครับ ฟอกเงินก็คล้ายๆกับรับของโจร เป็นคดีร้ายแรงศาลไม่ค่อยรอลงโทษ เพราะอะไรไหมลักทรัพย์ นะ ผมเคยคุยกับผู้พิพากษาท่านบอกว่าคุณเดชาลักทรัพย์เนี่ยถ้าลักไปแล้วไม่รู้จะเอาทรัพย์ไปขายที่ไหนเนี่ย นะครับมันก็ไม่อยากจะลัก นะเพราะฉะนั้นไอ้คดีฟอกเงินกับไอ้คดีรับของโจรเนี่ยมันคล้ายๆกันรับของโจรมันคือสนับสนุนการลักทรัพย์ นะมีคนขโมยสายไฟฝาท่อไปมีคนรับซื้อ มันก็อยากจะไปไงไปขโมยสายไฟ ไปขโมยฝาท่อ แล้วก็เอาไปขายแต่ถ้าเกิดเราขโมยสายไฟขโมยฝาท่อเสร็จไม่มีคนรับซื้อไม่มีคนรับของโจรมันก็เป็นไงกูไม่รู้จะขโมยไปทำไมอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆท่านเคยเล่าให้ผมฟังผู้สาเนี่ย คดีฟอกเงินก็เหมือนกัน นะ ไปฉ้อโกงประชาชนมาไปหลอกลวงเข้ามานะครับหลังจากนั้นก็เป็นไง นะก็เอาเงินพวกนี้ไปฟอก นะเช่นไปซื้อบ้านซื้อรถไปทำธุรกิจอะไรต่างเพราะฉะนั้น นะ ไอคนที่รับฟอกเงินไม่ว่าจะเป็นบุคคลในครอบครัวพ่อแม่ลูกเมียหรือใครแล้วแต่ นะการฟอกเงินก็คือการสนับสนุนการฉ้อโกง ง่ายๆชัดเจนไหมฟังแล้วเข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นคดีฟอกเงินคือคดีที่สนับสนุนการฉ้อโกง พอเขาโกงมาเสร็จปุ๊บก็เอา โอนทรัพย์ไปอยู่ที่เองนี่แหละนะครับนะอย่างเงี้ยเรียกว่าสนับสนุนการฉ้อโกงมันทำให้ฉ้อโกงเสร็จแล้วก็เอาเงินไปฟอก เพราะฉะนั้นคดีฟอกเงินศาลส่วนใหญ่ก็มักจะไปไงไม่ให้ประกันตัว นะครับไม่ว่าจะเป็นคดีนั้นคดีนี้ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาละ นะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าเป็นคดีที่สนับสนุนการฉ้อโกง ฉ้อโกงเสร็จ ฉ้อโกงเป็นปกติธุระฉ้อโกงประชาชนแชร์ลูกโซ่ นะโกงเสร็จก็เอาไปใส่ชื่อคนนั้นคนนี้เปลี่ยนจากเงินเป็นบ้านเปลี่ยนจากบ้านเป็นรถเป็นนาฬิกาเป็นอะไรแต่การฉ้อโกงที่เขานิยมมากในต่างประเทศ เท่าที่ผมคุยกับตำรวจนะเขาบอกว่าการฉ้อโกงและเอาเงินไปซื้อ ทองคำแท่ง หรือเอาเงินไปซื้อนาฬิกาเนี่ยดีมากอย่างสมมุติว่า เรามีเงินเราฉ้อโกงเข้าไป100 ล้านบาทเนี่ยเดี๋ยวนี้อาชญากรแล้วอาชญากรที่มันมีความรู้นะก็ซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่ง20 ล้าน100 ล้านก็ได้ นาฬิกาพวกนี้เราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราหลบหนีไปต่างประเทศมันก็เอานาฬิกาพวกนี้ขายได้ง่ายเลย ราคา20 ล้าน100 ล้านบางคนใส่นาฬิกาเรือนเราไป100 ล้านเลยนะ โกงเงินเข้ามา100 ล้านก็ไปฟอกเงินก็ไปซื้อนาฬิกาเรือนละ100 ล้านถึงเวลาหลบหนีได้ง่ายพอไปต่างประเทศหนีไปอยู่ต่างประเทศเอานาฬิกาถอดขายก็ได้100 ล้านเลย แต่ถ้าเกิดเราจะเอาเงินแบบเขาเรียกอะไรเอาเงิน100 ล้านหลบหนีออกนอกประเทศนี่มันยุ่งยากนะแต่ใส่นาฬิกา100 ล้านเนี่ยขึ้นเครื่องบินสบายไปถึงปารีสลอนดอนปุ๊บขายนาฬิกาเสร็จเพราะนาฬิกาพวกนี้ราคามันไม่ตก เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่า นะเราดูข่าวเนี่ยไอ้ผู้ต้องหาคดีพวกฉ้อโกงประชาชนทั้งหลายเนี่ยผมคงไม่ต้องบอกว่าคดีไหนแล้วกันแต่ละคนก็โชว์นาฬิกากันแบบโอ้โหนะเรือนละ30 ล้าน50 ล้าน100 ล้านนะครับเห็นไหม เพราะอะไรเพราะเงินที่มันได้มาเนี่ย พันล้านเนี่ยซื้อนาฬิกาสัก10 เรือนเรือน100 ล้านเนี่ย นะเราหิ้วเงินพันล้านออกนอกประเทศก็ใส่นาฬิกาคนละเรือนจบ2 เรือนก็ได้ไม่เป็นไร นะครับนี่แหละครับนี่ก็คือว่าทำไมเขาซื้อนาฬิกาเพราะมันขายง่าย ลูกความผมเนี่ยก็มีปัญหาคดีนาฬิกาในหลายหลายคดีเลย นะครับฟ้องร้องกันเรื่องนาฬิกาเนี่ยนาฬิกาเรือนละ20-30 ล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือว่าทำไมมิจฉาชีพหรือพวกที่ฉ้อโกงประชาชนคดีดังๆเนี่ยถึงซื้อนาฬิกาชัดเจนไหมไปซื้อที่ดินก็โดนอายัดหมดเนี่ย เห็นนะบ้านโดนอายัดที่ดินโดนอายัดบัญชีเงินฝากโดนอายัด นะครับนะเดี๋ยวนี้ก็ไปบิตคอยแล้วหลีกเลี่ยงกฎหมายกันไปตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐก็ตามกันไม่ทันเก็บภาษีก็ไม่ได้ ผมเคยคุยกับสรรพากรนะเขาเล่าให้ฟังเขาบอกเนี่ยพี่เดจะไปเก็บเงิน นะว่ามันมีรายได้เท่าไหร่ไปดูบัญชีไม่มีเลยเงินไม่มีเข้าเลยไปอยู่ในบิตคอยก็ไปสืบอะไรก็ยาก ทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันอาชญากรมันไปไกลกฎหมายตามไม่ทันสติปัญญาเจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพื่อจะตามให้มันทัน นะครับเพราะฉะนั้นตำรวจ DSI สรรพากรฟอกเงินต่างๆเหล่านี้ จะต้องทันเนี่ยทันอาชญากรเพราะว่าอะไรพวกนี้มันฉลาดมันไปไวมันมีวิธีการวางแผนก็อย่างที่บอกเนี่ยนาฬิกาเนี่ย โอ้โห ไปต่างประเทศพกไป2 เรือนเรือนละ100 ล้านก็200 ล้านแล้วนะ แต่ถ้าจะเอาเงิน200 ล้านออกนอกประเทศนี่ยุ่งนะจะทำยังไงก็ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันไม่เคยทำ นะครับเพราะฉะนั้นดูข่าวดูละครแล้วย้อนดูตัวเรา นะครับ นะแล้วก็เมื่อเช้าเราก็ดูข่าวนะครับก็มีการจับ นะพี่ภรรยาพี่เมียของทนายตั้ม ข้อหาอะไรร่วมกันฟอกเงินเนี่ยก็ว่ากันไปครับคดีฟอกเงินเนี่ยเขาดูอะไรเป็นหลักนะฮะดูเส้นเงิน เส้นเงินไปถึงใครก็เรียบร้อย นะเขาดูเส้นเงินเป็นหลักเพราะนั้น นะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีเส้นเงินก็ซวย นะครับมีเส้นเงินไปถึงนี่ก็โดนก่อน นะครับเป็นประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาอย่างกรณีนายสามารถกับคุณแม่อย่างเงี้ย พอมันมีเส้นเงินปุ๊บเนี่ยก็โดนแล้ว เพราะอะไรเส้นเงินก็เริ่มมาตั้งแต่บรรดาบอสนะครับบอสของดิไอคอนโดนคดีฉ้อโกงประชาชนไปแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเส้นเงินจาก บอสดิไอคอนไปเข้าใครปุ๊บก็ไปไง ก็สันนิษฐานว่าฟอกเงินไปก่อนเป็นระบบกล่าวหาก็แจ้งไปเลย ทั้งคุณแม่ และคุณสามารถก็โดนไปก่อนเป็นระบบกล่าวหาเพราะเส้นเงินมันมาจากเงินที่มาจากการฉ้อโกงประชาชนแชร์ลูกโซ่ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไปรับเงินรับทองจากบอสดิไอคอนมันก็โดนอายัดบัญชีไปหมด ก็มีพวกบรรดาแม่ขายมาปรึกษาผมก็โดนอายัดบัญชีกันไปหมดก็ทำธุรกิจทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรเพราะก็ต้องอายัดตามเส้นเงินเราก็ต้องเห็นใจตำรวจเห็นใจปปง.เห็นใจ DSI ว่าเขาต้องทำตามหน้าที่ก็โดนหมด นะครับโดนหมดถ้ามีเส้นเงินมาก็โดนหมด นะดูจากเส้นเงินเป็นหลักนะบางคนถามว่าแค่มีเส้นเงินมีใครโอนเงินมาให้เรานี่เราต้องติดคุกอะ ไม่ใช่ฮะมีเส้นเงินมาเราไม่ต้องติดคุกแต่ยกเว้นมีพฤติการพิเศษ ทำให้น่าเชื่อว่า นะเชื่อว่าคุณน่าจะได้เงินมาโดยผิดกฎหมายคุณน่าจะต้องรู้ว่าเป็นเงินผิดกฎหมาย อย่างคุณสามารถกับคุณแม่อย่างเงี้ยมันก็มีคลิปเสียง นะครับมีคลิปเสียงการสนทนาแล้วคนที่เสียงคล้ายคุณสามารถคุยกับบอสพอเกี่ยวกับเรื่องเงิน 100,000 บาทประจำเดือนเทวดาเทวเดออะไรว่าไป นะแต่ว่าคุณสามารถก็ปฏิเสธเรื่องคลิปเสียงตำรวจเขาก็มีวิธีการในการพิสูจน์เรื่องคลิปเสียงสมัยนี้มันพิสูจน์ง่าย นะแค่พิสูจน์ตัดต่อแล้วก็พิสูจน์ว่าเป็น AI ไหมถ้าไม่ใช่ก็จบแล้วก็เชื่อแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีพฤติการประกอบไม่ใช่แค่เส้นเงิน นะครับเราต้องเข้าใจการทำงานตำรวจบางคนบอกเฮ้ยตำรวจทำไมออกหมายจับง่ายจังตำรวจทำไมไปจับเขาง่ายจังไม่ใช่ เข้าใจการทำงานของ DSI เข้าใจการทำงานตำรวจถ้าเราเข้าใจการทำงานเนี่ยจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่แค่เส้นเงินมันเป็นมีเขาเรียกพฤติการประกอบการกระทำมีพยานแวดล้อมมีพยานบุคคลนะครับ เข้าใจนะจ๊ะ นะครับมีไม่ใช่แค่เส้นเงินมีอย่างอื่นประกอบ นะเขาถึงจะมีการแจ้งข้อหาเรื่องฟอกเงิน คำว่าฟอกเงินก็หมายความว่าอะไรเอาเงินผิดกฎหมายมาเปลี่ยนสภาพ นะหรืออะไรปิดบังแหล่งกำเนิด นะครับเช่นเอามาซื้อรถซื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนสภาพและจากเงินสดกลายเป็นนาฬิกาเป็นบ้านเป็นรถอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่าฟอกเงิน คราวนี้ไอ้คนที่รับเงินรับทองมาไม่ว่าจะเป็นลูกเมียพ่อแม่อย่างคดีคุณสามารถเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็ต้องพิสูจน์ว่าคุณแม่ทราบไหมว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการทำผิดกฎหมาย ก็เป็นหน้าที่ของคนที่กล่าวหาก็คือหน้าที่ของตำรวจก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าคุณแม่และคุณสามารถนั้นรู้เงินที่รับมาเป็นเงินผิดกฎหมายถ้าพิสูจน์ได้ ก็ติดคุก นะถ้าพิสูจน์ได้นะว่า รู้อยู่แล้วว่าเป็นเงินผิดกฎหมายคุณแม่กับคุณสามารถก็ติดคุกแต่ถ้าตำรวจพิสูจน์ไม่ได้ คุณแม่กับคุณสามารถก็รอดคุก นะครับเข้าใจไหมเพราะว่ามันเป็นระบบกล่าวหาคราวนี้เนี่ยคุณแม่แกให้การว่าเงินพวกนี้เป็นเงินกู้ยืมเงิน นะครับกู้ยืมมาแล้วก็ใช้คืนไปแล้วตั้งแต่ปี64อะไรต่างๆเนี่ยคราวนี้คำพูดของคุณแม่จะรับฟังได้ไหม ผมอยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายนะแต่ไม่ได้บอกว่าคดีนี้เป็นอย่างไรนะครับคือหลักกฎหมายเนี่ยผมเอาเขาเรียกข้อกฎหมายคดีดังเนี่ย คำพูดของคุณแม่ว่าเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินเนี่ยมันรับฟังได้ไหมไม่ใช่เงินฟอก นะครับ นะมันก็ต้องดูว่า ถ้าเป็นการกู้ยืมเงินมีสัญญากู้ไหม ถ้าไม่มีเป็นไงก็มีพิรุธแล้ว มีการคิดดอกเบี้ยไหมอ้าวไม่มียิ่งแปลกใหญ่เลยยืมเงินกันก็ต้องมีการได้ผลตอบแทนบ้าง นะครับยืมมันทุกเดือนเลยมันจะเป็นไปได้ไหม ยืมอะไรกันทุกเดือน นะครับ นะครับมีหลักฐานการคืนไหมเวลายืมโอนเงินและเวลาคืนเงินนะก็ต้องโอนเงินแต่ไม่ใช่ว่า เวลายืมโอนเงินแต่เวลาคืนไม่มีหลักฐานการโอนเงินคืนอันนี้มันก็มีพิรุธแล้ว นะครับซึ่งผมเชื่อว่าตำรวจเนี่ยเขาต้องดูละเอียดแล้ว นะครับทั้งตำรวจทั้งDSI อ่ะเพราะฉะนั้นเวลาคุณยืมเนี่ยนะเจ้าหนี้โอนให้คุณแต่เวลาคุณจะใช้หนี้มันก็ต้องโอนคืนเข้าไปนะครับนะแต่ถ้าบอกว่าอ๋อคืนเป็นเงินสดมันก็เริ่มมีพิรุธ เข้าใจนะจ๊ะเนี่ยหลักๆเนี่ยนี่คือพี่เดก็ให้ความรู้กันในยามเช้านะครับนะเข้าใจนะให้ความรู้กันในยามเช้านะครับชัดเจนนะครับ เป็นไงได้ความรู้ไหม อันนี้ก็คือเรื่องของคุณสามารถส่วนเรื่องของพี่ภรรยาทนายตั้ม นะครับก็ต้องไปดูนะครับว่ามี นะเท่าที่ผมทราบก็เป็นเรื่องของมีเส้นเงินเข้าไปในบัญชีนี้ มีเงินรับเงินจ่ายก็คือมีทั้งเข้าทั้งออก ประกอบการกระทำมีพยานแวดล้อมคนนั้นคนนี้ไปยืนยันว่านะพี่ภรรยาอาจจะเป็นคนรับเงินเดือนหรือว่าอะไร รับเงินเดือนหรือว่ารับเงินเป็นหน้าเสือให้ทนายตั้มหรือเปล่าคือมันต้องมีพยานหลักฐานประกอบ ถ้ามีพยานหลักฐานประกอบตำรวจก็รวบรวมหลักฐานแล้วเขาก็แจ้งข้อกล่าวหายื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ ออกหมายจับก็ไม่มีอะไรครับ นะก็เอาหมายจับเป็นเครื่องมือไปเชิญตัวเข้ามาไปจับมาเพื่อให้เขามาชี้แจงว่าทำไมมีเงินเข้าทำไมมีเงินออกถ้าอธิบายได้ก็จบถ้าอธิบายไม่ได้ก็ติดคุกเรื่องราวมีแค่นี้ หมายเรียกกับหมายจับเป็นเครื่องมือของพนักงานสอบสวน นะครับซึ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาบอกว่า นะมาตรา134ถ้ามีพยานหลักฐานตามสมควรน่าเชื่อว่ากระทำความผิดคดีมีมูลก็ให้ออกหมายเรียกนะครับแล้วก็ แจ้งข้อหาส่วนมาตรา66วิอาญาถ้ามีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่ากระทำความผิดโทษจำคุกเกิน3ปี นะครับก็ให้ออกหมายจับ จับตัวเรียกมาแล้วก็มาพบพนักงานสอบสวนไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดนะมันมีพยานหลักฐานเบื้องต้นน่าคดีน่าจะมีมูลก็เรียกมาแล้วก็มาถามว่าคุณทำผิดหรือไม่อย่างไรดังนั้นพี่น้องประชาชนครับ FC ที่ฟังรายการทนายคลายทุกข์ใครได้รับหมายเรียกหมายจับไม่ต้องตกใจ สงสัยโทรมาสอบถามทีมงานพี่เดได้เลยไม่ต้องตกใจนะมีหมายเรียกหมายจับวันๆเนี่ยสังเกตเรา ดูทางโซเชียลมีเดียพรุ่งนี้จะออกหมายจับพรุ่งนี้จะออกหมายเรียกไม่มีอะไรนะครับ หมายเรียกหมายจับไม่มีอะไรแต่ชาวบ้านไม่ได้เรียนรู้กฎหมายไม่ได้ FC พี่เดก็ตกอกตกใจไม่มีอะไรครับออกหมายเรียกก็ไปพบตำรวจ ออกหมายจับเขาก็เชิญตัวมาจับมาแล้วก็ไปพบตำรวจเขาก็ถามว่าคุณทำผิดหรือเปล่านะไม่ได้หมายถึงว่า คุณเป็นผู้กระทำความผิดนะแค่ถูกกล่าวหาแล้วมีพยานหลักฐานพอมีมูลก็เรียกมารับทราบข้อกล่าวหาและมาชี้แจงหน่อยฟอกเงินหรือเปล่าโกงไหม นะครับร่วมกันกระทำความผิดหรือเปล่าถ้าไม่ได้กระทำความผิดเรื่องราวเป็นมาไงก็เล่าให้เขาฟังตามข้อเท็จจริง นะแล้วก็บอกเขาว่าเราไม่ได้ทำความผิดเพราะอะไรยังไง นะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีเงินเข้าบัญชีเราเราก็ต้องอธิบาย แล้วก็มีพยานหลักฐานใครรู้เห็นบ้างเงินเข้าเนี่ยเข้ามาจากไหนยังไง นะแล้วก็เสร็จแล้วออกไปแล้วเอาไปชำระหนี้อะไรยังไงรู้ไหมว่าเป็นเงินที่มาจากการฟอกเงินก็อธิบายไปมีใครรู้เห็นบ้างอ่ะก็พาพยานไปถ้าพาไม่ได้ก็บอกตำรวจ คุณตำรวจคะ นะช่วยออกหมายเรียกคนนั้นคนนี้มาเป็นพยานให้หนูหน่อยเขาจะสามารถรู้ที่มาที่ไปของเงินได้ นะครับแค่นี้ก็จบครับ ครับพี่น้องประชาชนใครที่ฟังอยู่นะถ้าตกเป็นผู้ต้องหาได้รับหมายเรียกได้รับหมายจับ ก็ไม่รู้จะหาทางออกกับชีวิตอย่างไรก็โทรมาแลกเปลี่ยนกับพี่เดพี่เดก็จะให้ความรู้ก็แค่นี้ นะชัดเจนไหมอันนี้ก็เรื่องของทนายตั้ม นะตอนนี้ก็มีการ พูดกันไปว่า ตอนนี้ทนายสายหยุดถอนตัวแล้วทนายอาคมถอนตัวทนายตั้มไม่มีทนายไม่ต้องไปห่วงทนายตั้มนะทนายตั้มเขาเป็นทนายในตัวอยู่แล้วเพราะนั้น ไม่น่ามีปัญหาเขาก็มีทีมงานมีอะไรของเขาแล้วเพราะนั้นไม่ต้องไปห่วงอะไรเขา นะครับการนำเสนอข่าวในโซเชียลในทีวีเอาก็ว่ากันไปหลักฐานในสำนวนมันก็อีกส่วนหนึ่งคนละเรื่องคนละราวกันนะครับเพราะนั้นเขาก็ไปสู้คดีเข้าไป นะการที่ทนายตั้มจะติดคุกหรือไม่ผมพูดทุกวันนะครับมันขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในชั้นศาลโจทก์มีอะไรจำเลยมีอะไรพยานหลักฐานศาลก็เอามาชั่งพยานหลักฐานตามมาตราอะไรครับมาตรา227นะครับมาตรา227วิอาญานะครับ มาตรา227นี่เปิดให้ดูให้ศาลใช้ดุลพินิจชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานอย่าพิพากษาลงโทษจนกว่าจะแน่ใจว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นในคดีอาญาจะมีประเด็นเดียวว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องโจทก์หรือไม่แค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นคดีทนายตั้มก็ไปฟ้องก็เดี๋ยวก็รอเขาฟ้องศาลจำเลยก็สู้ แล้วก็ดูนะครับพยานหลักฐานโจทก์หนักแน่นเพียงพอไหมปราศจากข้อสงสัยไหมถ้าปราศจากข้อสงสัยก็ติดคุกแต่ยังมีข้อสงสัยว่า ทำผิดหรือเปล่าก็ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยตามวิอาญามาตรา227วรรค2ชัดเจนไหม นะ ส่วนการชั่งน้ำหนักพยานซัดทอดว่าจะเชื่อถือได้เพียงใดนั้น ก็ต้องดูว่า ซัดทอดคนอื่นว่ากระทำความผิดตัวเองก็ทำความผิดด้วยแต่ตัวเองไม่ยอมรับผิดถ้าแบบนี้รับฟังไม่ได้ สมมุติไปร่วมกันกระทำความผิดไปร่วมกันขนเงินนะครับอย่างคดีทนายตั้มเนี่ยมีนายเล็กเนี่ย นายเล็กไปร่วมกันขนเงินได้ค่าจ้างมา100,000ตามข่าว นายเล็กต้องยอมรับผิดก่อนนะครับแล้วก็ซัดทอดทนายตั้มว่า ผมก็ทำผิดทนายตั้มก็ทำผิดอย่างเงี้ยรับฟังได้พยานซัดทอดในมาตรา 227/1 แต่ทนายเล็กบอกว่า ผมไม่ได้กระทำความผิดผมถูกหลอกใช้ ถ้าแบบเนี้ยคำซัดทอดรับฟังไม่ได้ รับฟังไม่ได้นะครับมันเคยมีคำพิพากษาฎีกาแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าร่วมกระทำความผิด จับในกอไก่ได้ในกอไก่รับผิดแต่บอกว่า คุณตำรวจครับผมไม่ได้ทำผิดคนเดียวนะมีสองคนมีนายขอไข่ด้วยอย่างนี้รับฟังได้แต่ถ้านายกอไก่บอกไปร่วมกระทำความผิดแต่บอกว่าผมไม่ได้รับผิดครับ ขอไข่คนเดียวอย่างนี้รับฟังไม่ได้เพราะอะไร เพราะ ตัวเองคุณไม่รับผิดคุณไปโยนขี้โยนบาปให้คนอื่นอย่างนี้ไม่ได้เข้าใจนะเพราะฉะนั้นสองคนต้องร่วมกันรับผิดนี่คือการให้ความรู้นะครับนะครับอันนี้ 6:30 แล้วนะครับอันนี้ก็สั้นๆนะเดี๋ยวพี่เดจะไปศาลแขวงพระนครเหนือนะครับเอาละครับน่าจะได้เวลาพอสมควรนะก็หวังว่าพี่น้องประชาชนคงจะได้ความรู้กันนะครับ วันนี้เอาสั้นๆแค่นี้ใครมีปัญหาข้อกฎหมาย คดีความไม่คืบหน้าแจ้งความแล้วไม่คืบหน้าได้รับหมายเรียกหมายจับอยากจะถามสอบถามปัญหาข้อกฎหมายก็โทรศัพท์มาสอบถามนะฮะหนี้สินอะไรต่างๆนะครับนะถูกข่มเหงถูกรังแกอะไรต่างๆก็ลองทุกร้องเรียนก็ได้เบอร์โทรอยู่ที่หน้าเพจเราก็ให้ความรู้คำแนะนำกันทุกวันโดยเฉพาะ FC มานั่งกินกาแฟที่ร้านกาแฟของพี่เดก็ได้อยู่ที่ซอยรามอินทรา 52/1 กรุงเทพซอยโรงพยาบาลสินแพทย์นะครับมาได้เลยครับเลขที่194หาง่ายครับมานั่งกินกาแฟกันซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อซื้ออะไรต่างๆมานะฮะแวะมาเยี่ยมพี่เดนะมีความทุกข์ความร้อน นะมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้าถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกได้หมดวันนี้แค่นี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่เดไปขึ้นศาลก่อนสวัสดีจ้า ไปแล้วจ้าจุก